สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาเจอยโสธราอีกแล้วนะคะ วันนี้เรา วันที่ 26 <coughs> สิงหาคมพุทธศักราช 2564 นะคะ วันนี้ก็ไม่ได้เข้าห้องประชุมนะคะ แล้วก็
ยังอยู่ในเดือนของวันแม่
หนีออกมาค่ะ <coughs> วันนี้ออกมาหาเล่น <coughs> มาทำความดี เดินทางมาที่ อำเภอประโคนชัยนะคะอำเภอประโคนชัย วันนี้เรามาทำอะไร วันนี้เรา มาทำบุญสังฆทานนะคะ ที่เราได้ชุดสังฆทานมาทั้งหมด 5 ชุดกับ 6 ชุดด้วยกันเนาะ 6 ชุดด้วยกัน ซึ่งเราเอา เครื่องสังฆทานนะคะ ที่เราได้รับความเมตตานะคะ จาก ทายกทายิกาผู้มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา และเราก็เป็นสะพานบุญนะคะ ได้นำสิ่งของเหล่านี้นะคะ มาให้แก่วัดที่ยากจนจริงๆ แล้วก็วัดที่อยู่ ในเขตที่พื้นที่ที่ <coughs> ห่างไกลจากความเจริญ แล้วก็ ยังไม่ค่อยมีคนเข้ามาทำบุญสักเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เราก็ได้ถวายกับพระอาจารย์ ท่านหนึ่งไปแล้วนะคะ เริ่มต้นที่กำลังจะออกมา ท่านก็ได้ให้พรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ 1 ชุดผ่านไป ตอนนี้ก็พอเรามาชุดที่2 อันนี้เราก็ไปมอบให้กับ คุณยายเลอุประโคนนะคะ ซึ่งท่านอายุประมาณ 80 86 87 ปี ซึ่งท่านตาบอดนะคะ ซึ่งข้าพเจ้าได้นำเรียนทุกท่านไปแล้วว่าตอนที่ได้ นำเตียงมาให้ท่านนะคะ แล้วก็นำเข้าของเครื่องใช้มาม่าปลากระป๋องนะคะ พัดลมอะไรต่างๆนะคะ เครื่องใช้ต่างๆเนี่ยเอามาให้นะคะ มาช่วย เพราะว่าเขามีลูก2คนนะคะ แล้วก็ฐานะก็ค่อนข้างที่จะยากจน มากๆด้วยนะคะ แล้วก็ทีนี้เราก็เลยได้มาให้ มาครั้งนี้นะคะ เราก็ไม่ได้มาทำบุญกับพระสงฆ์อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เราก็ยังมามอบให้กับ ครอบครัวที่ขาดแคลนนะคะ แล้วก็มีความจำเป็นด้วย ฉะนั้นเราก็เลยได้แบ่งชุดหนึ่งเนี่ยนะคะ ซึ่งมีกะละมัง นะคะ ไว้สำหรับให้ท่านซักเสื้อผ้า แล้วก็มีนมนะคะ แล้วก็มีขนม แล้วก็มีปัจจัย มีเงินที่เราได้มอบให้เล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อที่จะ ไปต่อเติมลมหายใจ แล้วก็สร้างความหวังให้กับท่านเหล่านั้นนะคะ เราก็ได้ส่งมอบให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนี้เราก็เดินทางออกมานะคะ ก็กำลังจะเดินทางไปที่เขาปลายบัตรนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ ซึ่งตอนนี้ด้านหน้าของข้าพเจ้าเนี่ยนะคะก็เป็น พนมรุ้งนะคะ เป็นภูเขาพนมรุ้ง เราอยู่โดยรอบภูเขาพนมรุ้ง นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นดินแดนประวัติศาสตร์นะคะ ที่มี นิทานนะคะมีตำนานนะคะมีวัฒนธรรมประเพณีเกิดขึ้นโดยรอบ เขาแห่งพระศิวะเนี่ยมากมายมานับหลายพันปีแล้วนะคะตั้งแต่กำเนิด โลกนี้ขึ้นมาแล้วก็มีมนุษย์เข้ามาอาศัยอยู่ก็ได้สร้างอารยธรรมต่างๆให้เกิดขึ้นนะคะในอาณาบริเวณ ของเขาพนมรุ้งเนี่ยอย่างมากนะคะทางนั้นก่อนขึ้นเขาพนมรุ้งนี้ก็จะมีทางแยกไป ปราสาทเมืองต่ำนะคะซึ่งเลี้ยวซ้ายนะคะเราก็ได้เลี้ยวมาตามเส้นทางแล้วก็เพื่อที่จะเดินทางไปที่เขาปลายปักนะคะเพื่อที่จะได้นำสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยเราก็จะเอาไปสถิตไว้ในพระศาสนานะคะมี สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะเป็นศาสดาแล้วก็มีพระสงฆ์นะคะที่ได้จำพรรษาอยู่ในพื้นที่ต่างๆที่อยู่ห่างไกลชนบทแล้วก็ ขาดแคลนแล้วก็ลำบากนะคะเราก็จะ ขี่รถ นำ สิ่งของเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะคะไปมอบถวายให้กับ พระคุณเจ้าเหล่านั้นนะคะซึ่ง วันนี้ในการเดินทางมานะคะเราก็ได้รับความเมตตาและก็ความอุปถัมภ์จากพระครูโสพลธรรมรังสีนะคะเจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะฝ่ายธรรมยุตจังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งท่านเป็นเจ้าผู้ปกครองนะคะ เป็นเจ้าผู้ปกครองในเขตอำเภอเมืองสุรินทร์ฝ่ายธรรมยุต <coughs> ท่านก็ได้ เห็นควรเห็นดีเห็นงามแล้วก็ได้เมตตา
ซื้อน้ำไป 4 ถัง
อุปถัมภ์
ไม่บอกเอามาจากวัด
<coughs> ให้กับสิ่งของเหล่านี้ของเรามานะคะแล้วก็เราก็มีผู้ติดตามมาด้วยก็คือ
หมู่บ้านไม่มี
พระสำเริงโกวิโทนะคะซึ่งท่านเป็นเลขาเจ้าคณะอำเภอสังขะนะคะก็ได้เดินทางมากับเรานะคะแล้วก็เพื่อเก็บภาพแล้วก็เพื่อมาร่วมอนุโมทนาสาธุการด้วยนะคะแล้วก็ตามโดยคุณ แม่ชี
ไว้
แม่ชีหมวยนะคะแห่งวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะราชินีหมอเอกหมอลำเก่านะคะก็ ได้เดินทางมาด้วยนะคะแล้วก็มามอบกับเราด้วยนะคะแล้วก็ คุณพ่อเอิบอินทยุงนะคะซึ่งเป็นบิดาของ พระอาจารย์สำเริงนะคะท่านก็ได้มาร่วมอนุโมทนาสาธุการในการเดินทางมาครั้งนี้พร้อมด้วยกันกับพวกเราแล้วก็ดิฉันนะคะดร. yasothara ศิริภาประภากรนะคะ ก็ความเปลี่ยนแปลงนะคะในพื้นที่การไปทำบุญของเราเนี่ยนะคะสมัยแต่ก่อนที่ข้าพเจ้าได้เดินทางมาที่เนี่ยนะคะก็กำลังทำถนนนะคะซึ่งพอมาในปัจจุบันเนี่ยนะคะถนนเนี่ยก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ลาดยางแล้วก็ได้ขยายไหล่ถนนออกมีความกว้างขวางมากทีเดียวแล้วก็ไฟนะคะก็จะเริ่มที่จะติดไฟ
ใช่
เบี้ยใบ้รายทางนะคะนี่เป็น ภาวะ ความเปลี่ยนแปลงนะคะที่ไหลบ่าเข้ามาแล้วก็ทำให้ถนนดีมีไฟฟ้าเข้าถึงมีน้ำนะคะแล้วก็มีการ มีการ ขยายของชุมชนที่ออกมาอยู่ตามเบี้ยบ้ายรายทางนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเกิดความเจริญขึ้นมีไฟมีอะไรเข้ามาก็ทุกอย่างก็เศรษฐกิจก็จะเริ่มดีฉะนั้นเส้นทางอารยธรรมขอมโบราณเนี่ยนะคะในพื้นที่ ของอำเภอประโคนชัยนะคะที่อยู่โดยรอบเขาพนมรุ้งไปจนถึงปราสาทเมืองต่ำแล้วก็ไปจนถึงเขาปลายบัตรนั้นซึ่งถือว่าเป็นปราสาทราชมณเฑียรที่มีความสำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยแล้วก็เป็นพื้นที่ที่น่าท่องเที่ยวนะคะถ้า หลังจากโควิดซาเนี่ยนะคะข้าพเจ้าเชื่อได้อย่างแน่นอนเลยว่าผู้คนก็จะต้องไหลบ่าเข้ามาเพราะว่าปราสาทเขาปลายบัตร2เนี่ย นะคะก็
โอ้ย
ปลายบัตร1กับปลายบัตร2เนี่ย
เจอร้านขายน้ำ
ก็ได้ทำการซ่อมแซมนะคะจากกรมศิลปากรนะคะด้วยอนาติโลซิสในการ สร้างปราสาทใหม่แล้วก็ทำขึ้นมาให้เป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบซึ่งตามที่ข้าพเจ้าได้ไปดู ปราสาทของเขาปลายบัตรเนี่ยนะคะเราก็จะเห็น
เดี๋ยวหาร้านค้าซื้อน้ำสัก4 แพ็ค
เขาปลายบัตรองค์เล็กๆนะคะที่เป็นเหมือนปราสาทขึ้นมาเป็นองค์เล็กๆอย่างเช่นปราสาทบ้านพลวงนะคะแต่พอเรามาดูที่ปราสาทเขาปลายบัตร2เนี่ยจะเป็นแบบเดียวกันนะคะทรงตัดแบบเดียวกันแต่ว่าหลังใหญ่มากแล้วเมื่อเข้าไปเนี่ยหลังใหญ่มากทีเดียวแล้วก็เป็น มีบริบท location ที่สวยงามสงบเยือกเย็นนะคะเหมาะสำหรับผู้ที่มาแสวงบุญแล้วก็เหมาะสำหรับผู้ที่มา
นั่นใส่น้ำ
ท่องเที่ยว
ซื้อน้ำสัก4 แพ็คนี่
ใส่น้ำใส่น้ำ
นี่นะมีด้วยเหรอ
มีไหมมีไหม
ไม่มีหนูจะพาไปซื้อตรงโน้น ค่ะ นะคะก็อาจจะมีการท่องเที่ยวเข้ามาเยอะไม่ว่าแต่เป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ การท่องเที่ยวเชิงการเกษตรนะคะที่นี่ก็จะมีการท่องเที่ยวเชิงการเกษตรแล้วก็มีการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมด้านศาสนาก็จะมีปราสาทมีวัดนะคะแล้วก็ มี มีพื้นที่ต่างๆที่เป็นประวัติศาสตร์ให้เราได้ดูได้ชมได้อะไรกัน เยอะทางขวามือนี้ก็จะเป็นบารายขนาดใหญ่น่าจะใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะคะก็ปรากฏเกิดขึ้นในพื้นที่แถบนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นฝีมือของคนโบราณนะคะที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ได้สร้างฉะนั้นเมื่อหลายพันปีนะคะนับตั้งแต่พันปีมาแล้วนะคะพื้นที่ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ที่มีความเจริญแล้วก็ เป็นที่อยู่อาศัยของ คนโบราณมาหลายยุคหลายสมัยทีเดียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวข้าพเจ้าก็จะพูดให้ทุกท่านได้ฟังไปตามพื้นที่ต่างๆนะคะว่าอะไรอย่างไรอะไรแบบไหน
ไม่มีหรอกมันมีร้านค้าข้างในอยู่นะ
ตอนนี้เรากำลังขี่หาน้ำสักประมาณ
4 แพ็ค
4 แพ็คนะคะ เพื่อที่จะเอา ไปได้ถวายพระด้วยนะคะ
มีไหมนะ
อันนี้น่าจะขายผ้านะคะ เราก็เข้ามาในแหล่งชุมชนก่อนที่จะ เข้าไปปราสาท เมืองต่ำนะคะ ก็จะมีที่บริการ เสื้อผ้านะคะ ผ้าผ่อนทอนสบายนะคะ ที่เวลานักท่องเที่ยว มาเที่ยวเราก็จะได้ จับจ่ายใช้สอย หรืออาจจะได้รับประทานอาหารนะคะ ดื่มน้ำอะไรอย่างงี้ หรืออาจจะซื้อของที่ระลึกนะคะ ที่ ได้จาก อัตลักษณ์ที่ได้จากปราสาท เมืองต่ำนั่นเองนะคะ
ขวาเนี่ย มีร้านอาหาร